รีวิวที่พักจังหวัดเชียงใหม่ ม่อนแสนลี้โฮมสเตย์แม่แตง สามารถมองเห็นวิวได้แบบพาโนรามาไปเลยจ้า ม่อนแสนลี้อยู่ที่ตำบลกื้ดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ที่พักวิวดีแม่แตง ไม่ต้องไปแย่งชมวิวกับใคร ก็สามารถชมวิวจากระเบียงที่พักได้ มองเห็นวิวหมู่บ้าน ภูเขา สวนส้ม และแปลงผักแบบไม่แออัดอีกด้วย เพราะที่พักอยู่บนดอยเหนือหมู่บ้านผาปู่จอม สามารถมองเห็นวิวได้แบบพาโนรามาไปเลยจ้า ไฮไลท์ของที่นี่คือพาไปกินส้มสายน้ำผึ้งสดๆจากสวนส้มฟรีด้วยนะ รูปแบบที่พักของม่อนแสนลี้แบ่งเป็นสี่แบบดังนี้ แบบบ้านธรรมดา แบบบ้าน วี ไอ พี เต็นท์กระโจมแถวบนและเต็นท์กระโจมแถวล่าง แต่ละแบบพักได้สองคนเด้อ เรื่องอาหารการกินนั้นฟรีอาหารเช้าไปเลยจ้า และฟินให้สุดกับชุดหมูกระทะชุดเล็ก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานได้ สองถึงสาม คน และชุดใหญ่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานได้ สามถึงสี่ คนเลยนะ บอกเลยคุ้มมากๆ ส่วนอาหารเย็นมีให้เลือกมากมาย และรสชาติจัดจ้านอร่อยถูกปากแน่นอนจ้า ราคาที่พักเต็นท์กระโจมแถวล่างเป็นกระโจมธรรมดา เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท เต็นท์กระโจมแถวบนเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แบบบ้านธรรมดาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท และแบบบ้าน วี ไอ พี เริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้า หากใครต้องการเสริมที่นอน ราคา สามร้อย บาทต่อคนเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีเข้าพักฟรี เพิ่มอาหารเช้า ห้าสิบ บาท และเด็กอายุมากกว่า เจ็ด ปี คิดราคาผู้ใหญ่เด้อ ใครจะไปม่อนแสนลี้วันไหนเดือนไหน แนะนำให้เช็คราคาล่าสุดกับทางที่พักก่อนนะจ๊ะ เพราะราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้จ้า ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อจองห้องพักได้ตามช่องทางนี้เลยจ้า จบไปแล้วกับการรีวิวที่พักม่อนแสนลี้แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ควรค่าแก่การหนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงสุดๆ แล้วมาพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศสุดชิลรายล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติแบบนี้ได้นะ ม่อนแสนลี้ยินดีต้อนรับเจ้า และถ้าใครกำลังหาที่พักดีๆ กดติดตามเราไว้ได้นะคะ รีวิวที่พัก by TripThailand รีวิวที่พักสวยๆทุกวัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปเก็บส้มสายน้ำผึ้งก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่จ้า